คำ ที่ผู้ถูกจับก็คือคุณวิทยาเนี่ยให้การนั้นอาจใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดี สอง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบ และปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งเป็นทนายให้เป็นการเฉพาะตัวนะครับ สาม ผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติ หรือผู้ตนไว้วางใจทราบถึงการจับและสถานที่ควบคุม
ขออนุญาตนะคะ
ก็สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก
พี่เจริญมาหรือยังคะมีตุ๊กแกถามหาค่ะ
และไม่เป็นการขัดขวางการจับกุมหรือการควบคุมผู้ถูกจับหรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ สี่ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย ผู้ถูกจับเนี่ยคุณนิตยาทราบดีแล้วนะ นะทราบดีแล้วนะถึงสิทธิ์ต่างๆนะนะครับได้ทราบแล้วนะ
ลุง
ถึงสิทธิ์ต่างๆที่แจ้งให้ทราบเนี่ยนะครับต่อไป พฤติการนะที่การจับก็คือก่อนการจับกุมเนี่ยเจ้าพนักงานตำรวจกองสี่ของกองปราบนี่แหละ ได้รับการประสานจากนายสุภาพสิริผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันปราบปรามการทุจริต ในภาครัฐเขตหก พันตำรวจโทธนาชัยเวชอุไรนักสืบสวนชำนาญการพิเศษร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์อินทัพนักสืบสวนชำนาญการนายภานุวัฒน์สร้อยศรีสุขนักสืบสวนชำนาญการ ให้จับตัวคุณปิยนุชหรือนิตยานะฮะเนื่องวังเลขประจำตัวประชาชนนะอายุ สี่สิบแปด ปีที่อยู่ หนึ่งสามหนึ่งทับสองเก้าสาม ตำบลนาม่วงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลเนี่ยทุจริตภาคหกเนี่ยเลขที่นี้นี้นี้ เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสองห้าหกลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหก ความอาญานะที่แจ้งไว้ทราบนะครับ นะต่อมานะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าคุณได้จับได้ทำการสืบสวนพบว่าคุณปิยนุชหรือนางปิยาเนี่ยได้หลบหนีการจับมาพักอยู่บ้านเลขที่ ก็คือ แปดสิบแปด อาคารพาณิชย์ทับสิบเอ็ด ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะ เจ้าหน้าที่จับกุมจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นนะครับ
ข้าวของอะไรไม่มีแล้วนะ ไป
สองสี่บกปปปนะ อ่านหมาย เกี่ยวของของคุณ ขออนุญาตนะครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบทุจริตนะครับแล้วก็ปปทนะครับ เรานำหมายศาล ของศาลอาญาพิษณุโลกนะครับเป็นหมายจับนะครับ คุณพี่พิทยา หรือว่าปิยนุชใช่ไหมครับเนื่องวังอายุ สี่สิบแปด ปีถูกไหมครับถูกครับ เคยเป็นอดีตเจ้าพนักงานของศาลของ ที่อยู่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เทศบาลเทศบาลแม่สอด
เทศบาลจังหวัดตากนะครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวเรื่องเนี้ยพอพอพอพูดถึงอย่างเงี้ยพอจำเรื่องเต่าได้ใช่ไหม อ่าโอเคก็คืออันนี้ก็ยืนยันแล้วนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล
ค่ะใช่ค่ะ
เทศบาลเมืองหรือเทศบาล
แม่สอด
เทศบาลนครแม่สอด
แม่สอดจังหวัดตาก
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว
นะครับ
รายละเอียดของหมายแล้วกันนะ
เคยเป็นเจ้าพนักงานนะครับมีหน้าที่ซื้อจัดทำ แล้วก็ทำการทุจริต ในการจัดซื้อจัดจ้างเป็นหน้าที่มีหน้าที่ทำเอกสารแล้วก็ทำการปลอมแปลงเอกสารเพื่อทำการทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่นะครับ ศาลจึงให้ทำการจับ คุณปิยนุชนะครับเพื่อนำส่งศาลทุจริตภาคหก ศาลออกเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับคุณปิยนุชเคยถูกจับ นะครับแล้วก็หลบหนีการจับกุมเมื่อเดือนกันยาปีหกสองถูกต้องหรือไม่ครับ
ไม่สองไม่เคยค่ะ
นะครับเมื่อวันที่สี่กันยาหกสองหลบหนีหลบหนีการจับนะ แล้วก็วันนี้มาถึง ศาลที่ออกหมายจับ นะครับ ถูกต้องหรือไม่
ยังไม่เคยได้รับเอกสารเลย
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ปกติเดี๋ยวปกติเนี่ยบ้านบ้านบ้านเลขที่อยู่ที่ไหนอะ
แต่ทะเบียนบ้านอยู่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์อ๋อแล้วเขามีมีมีการส่งเจ้าหน้าที่ปปทเนี่ยเขามีส่งหมายส่งอะไรไปไหม
ไม่ ไม่เคยเจอ
ไม่แล้วตอนนั้นเราเราอยู่ที่เพชรบูรณ์หรือว่าอยู่ที่นี่
ที่อยู่ทะเบียนบ้านแต่ไม่ได้อยู่
อ๋อ
คุณนิตยาหรือว่าคุณปิยนุชทราบนะครับ อันนี้เขาเรียกบันทึกจับกุมนะตั้งใจฟังนิดนึงบันทึกจับกุมนะครับ สถานที่บันทึกก็คือที่นี่สภ.เมืองพิษณุโลกวันเดือนปีที่บันทึกก็คือวันที่แปดมกราคมหกหกเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ น เวลานี้ประมาณนะครับวันเดือนปีที่จับวันที่แปดมกราคมเวลาประมาณ ศูนย์แปดจุดสามสาม น นะครับ สถานที่จับก็คือบริเวณบ้านเลขที่อาคารพาณิชย์นะ แปดสิบแปดทับสิบเอ็ด หมู่ห้า ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เจ้าพนักงานชุดจับกุมของกองบังคับการปราบปรามการทุจริตนะครับภายใต้อำนวยการของพันพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามการทุจริตผู้ชอบพลพันตำรวจเอกสมรภูมิไทยเขียวรองผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและผู้ชอบนะครับ ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจเอกสานุวงศ์คงอินผู้กำกับสี่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตนะครับพันตำรวจโทอำนวยวิชิตโสพลสารวัตรกองสี่ปปปนะครับและดาบบัณฑิตสนใจผอหมู่กองสี่ปปปนะครับ ได้ทำการจับกุมนางปิยนุชหรืออาทิตยาเนื่องวังเลขประจำตัวประชาชน สามหกสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้า อายุ สี่สิบแปด ปีที่อยู่ หนึ่งสามหนึ่งทับสองเก้าสาม หมู่แปด ตำบลนาง่วง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาคหก เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับ สองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหก ความอาญานะครับ ซึ่งผู้ต้องหากระทำผิดนะครับก็คือคุณนิตยานี่แหละเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อหรือทำการ หรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือของผู้อื่นโดยทุจริตนะครับเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติตามหน้าที่มาตรากฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดมาตราเก้าห้าวงเล็บหนึ่ง มาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งหกสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสี่ตามประมวลกฎหมายอาญานะและความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดในตำแหน่งหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด นะครับหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามมาตราหนึ่งสองสามทับหนึ่งแห่งพระ ราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองห้าสี่สองและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพศสองห้าห้าสี่ ได้แจ้งนะได้แจ้งก็คือเพียงด้วยนะผู้ถูกจับทราบว่าผู้ถูกจับเนี่ย ได้รับสิทธิ์ ดังนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำ
เนี่ยคือสิบสี่ครั้งที่เราไม่นำเงินส่งถูกไหมเราเอาเงินไปใช้ถูกไหมครับ ตอนนั้นมีปัญหาอะไรอะทำไมถึงเอาเงินไปเข้าใช้เป็นของตัวเองมีปัญหาอะไรช่วงนั้น
มีปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ
แจ้ง ร้อยเวรสอบสวน
หนี้นอกระบบ
ค่ะ
ระบบการลงสองเก้า
หนี้นอกระบบเราไปกู้ยืมหนี้มากู้ยืมเงินมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ตอนนั้นมันก็ใช้จ่ายเยอะค่ะ
ใช้จ่าย
ใช้จ่ายส่วนตัวใช้จ่ายเรื่อง
ไม่แล้วไอ้บริษัทที่ว่าทำสัญญาให้เขาเนี่ยตอนที่เราไปทำสัญญาเนี่ย
ทุกอย่างค่ะ
มันมันกี่บริษัทอะรู้ไหม
หนูไม่รู้ว่าบริษัทไหนอะที่มันเป็นเรื่อง
ก็จริงๆอะเราต้องรู้อยู่แล้ว มันจะมีไม่กี่บริษัทหรอกที่มาทำ
ค่ะ
สัญญาค้ำประกันกันเนี่ยเออแล้วเราก็รู้ว่าเรามีปัญหาแล้วเราตอนที่ออกจากราชการเนี่ยออกแบบไหน
ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ
ก็คือหนี
ไปเลย
เกินเกินสิบห้าวัน
หนูทุหนูกินยาแล้วหนูก็ไปอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วหนูก็
นี่เราตอนนั้นทำไมไม่ใช้สิทธิ์การลาออกทำไมเราได้เงินเดือนมา อืม
ตอนนั้นคือสับสนค่ะ
โอ้เหรอ
ก็คือรู้อยู่แล้วจริงๆก็คือรู้อยู่แล้ว
ก็คือ คือไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองว่าจะกลับเข้าไปอยู่กลับเข้าไปต่อหรือว่าจะยังไง
อืมก็คือรู้อยู่แล้วก็เลยต้องหนี
ค่ะ
ว่าง่ายๆอ่ะเพราะว่าทิ้งทุกอย่างเลย
คือจริงๆหนูหนี หนูหนีหนี้นอกระบบ
อ่าหนีนอกหนีหนี้นอกระบบบวกกับอันนี้ก็ไปด้วย
คือจริงๆถ้าเป็นอันเนี้ย ถ้าหนูยังทำงานต่อหนูอาจจะเคลียร์ได้
อ่า
แต่หนูอยู่ทำงานต่อไม่ได้เพราะหนูต้องหนี
เอาหนี้นอกระบบเยอะไหม
อืม
เยอะค่ะ
เท่าไหร่
คือมันเป็นหนี้ที่แบบดอกเบี้ยแบบ
ประมาณ ทบต้นทบดอก
คือทวีคูณทุกวันอะ
อืม
แล้วเงินต้นประมาณเท่าไหร่
ตอนแรกมันก็แค่แสน เดียวแต่มันกลายเป็นล้าน
ฮะ
อ๋อ
ช่วงเวลาแค่ประมาณสัก
ไม่นาน
ไม่นานค่ะ
เอาเงินไปใช้จริงแค่แสนเดียวกู้ยืม
จริงๆมันใช้นิดเดียวมันก็จ่ายดอกเขาหมดอะ
อื แล้วต้องจ่ายดอกเป็นรายวันรายเดือนรายวันเลยเหรอ
รายวันค่ะ มีทั้งรายวันรายเดือนนะคะแต่มันก็แพง
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมถึงกลัวเขาขนาดนั้นถึงต้องหนีราชการที่มีเงินเดือนอยู่ด้วยตอนนั้นได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
เออเงินเดือนหมื่นกว่าบาทแต่ว่า
อืม
เราก็มีกู้ในระบบอะค่ะแล้วก็
อืม
กู้ธนาคารแต่เขาก็หักเงินเดือนก็เหลือไม่เยอะแล้วก็
อืม
จะพูดยังไงดี เมื่อกี้ถามว่าอะไร หนู
อืมทำไมถึงอืม
คำถามว่าอะไรนะ
อืม ทำไมต้องต้องหนีต้องกลัวเขาขนาดนั้นเขา
อ๋อ
เขาเขาข่มขู่อะไรยังไง
ก็ข่มขู่ค่ะมีไปถึงที่ทำงานอะไรก็น่าจะ คือหนูพูดตรงๆก็คือหนูสับสน
อืม
ว่าหนูจะอยู่แล้วหนูจะทนรับแรงกระแทกกดดันไหวไหม
ก็เลยหนีไปเลย อย่างนี้อย่างนี้ที่เทศบาลเขาก็
ใช่
ไล่เราออกเลยสิถ้าอย่างเงี้ยเกินสิบห้าวัน
น่าจะอย่างนั้นนะคะหนูก็คือ
แล้วอย่างนี้เราได้เงินอะไรไหมจาก
ไม่ได้
จากการที่เราทำงานมาทำงานมากี่ปี
น่าจะสิบปีพอดีมั้งคะที่บรรจุเพราะหนูเป็นลูกจ้าง
อย่างนี้มันไม่มีเงินสมทบมีเงินอะไรที่เราจะคอยจะได้หลังจากที่เราออกมามีไหม
อืม
อืม
ก็สักพักหนึ่ง
รู้ไหมว่าเขามีออกหมาย
ไม่ไม่เคยได้รับเลยค่ะ
ไม่เคยได้รับเอกสารเลย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เคยได้รับแจ้งให้อะไร
เรื่องเรื่องนี้เกิดมานานประมาณแค่ไหน
นานแล้วค่ะ
เหรอ แล้วเรื่องนี้มันเป็นประมาณไหน
ปี
ครับ
ปีห้าเจ็ดใช่ครับ ปีห้าเจ็ดครับ
แล้วเรื่องมันเป็นประมาณไหนอ่ะ
อืม เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง
จับซื้อจับจ้าง ครับจับซื้อจับจ้าง
แต่ว่า มันก็เป็นชื่อห้าง ห้างของเขาแล้วเราก็เป็นคนดำเนินเรื่องให้
เป็นผู้ดำเนินเรื่อง และเป็นผู้รับ ผู้รับเงินในการทำสัญญาต่างๆของบริษัทต่างๆ
ผู้รับเงินน่ะเจ้าของห้างเขาก็รับคืนนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนของห้าง แต่ว่า มันเหมือนมีการฝากฝากฝากไว้
ฝากให้
ฝาก
ให้เราทำให้ อ่าแล้วพวกเรื่องเรื่องเงินที่ทำกันเนี่ย อ่าเวลาเบิกจ่ายเนี่ย คืนกันยังไงอ่ะ
เออเราเราก็ คือของเราก็ไปจ่ายเป็นของเลยเหมือนเหมือนที่เขาฝาก
ผมผู้กำกับ สี่บกปตท เรื่อง แต่ว่า เราทำเป็น ที่ บัตรของของที่ชื่ออะไรนะ มีบัตรประชาชนไหม
เข้าไปข้างใน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ท่านสารวัตรเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอตรงนี้ อ่าเมื่อกี้ก็มีแมสให้ให้พี่เขานะ เพราะช่วงนี้โควิดโควิด ใส่แมส เดี๋ยวจะให้ สารวัตรทำ